ทะเลคุณทาจิบานะไอ้เหี้ยตัวไอ้สัตว์ช่วยกูด้วยไอ้สัตว์เจอกูอะไรเหี้ย แล้วลุงผลกูอย่างมั่วบอกเลย แอดออนไม่ต้องคนไทยทั้งปี <laughs> เจอกันครับ ได้ โอ้โหแล้วเอาด่านมาด้วยไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเปรตเอาด่านมาอย่างนี้กูต้องซ้ำอย่างนี้กูต้องซ้ำ ซ้ำและโซน เซเบิลนี่น่าพิจารณาเป็นพิเศษชื่อนี้ ถูกใจ เจอปาร์ตี้คนไทยก็ต้องเน้นหน่อย add-on ไม่มียังว่าตัวเช่าเขาเป็นอย่างนี้ แล้วโดนจุกเด็กเยอะด้วยพูดถึงแบบนี้ไม่ต้องห่วง น่าจะได้อยู่มั้ง โอ้โหแล้วเดินมาเงียบอย่างนี้กูโดนแล้วหนึ่งเครื่อง กูโดนแล้วหนึ่งเครื่อง โอ้โหเงียบกริบอย่างนี้ เกิดไกลกูด้วยประเด็น กูโดนแล้วเครื่องหนึ่งอะ เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ ตีนะทำไมมันไอ้นี่อย่างวะมันไวไปเหรอวะหน้าจอ มีหมาทรงพลังไอสัตว์ ขึ้นไปก่อน ไอ้เหี้ยสโคปแม่งเล็งยาก อยู่บนบ้านนะ เฮ้ยกูยิงขนาดไม่โดนได้ไงวะ ไอสัตว์ลงมาลงมาเจอกูเจอกู เจอกูไอสัตว์ มาดิกูเฝ้าสุดคนไทยก็คนไทย กูจัดเต็ม กูจัดเต็มกูบอกเลยว่ากูจัดเต็ม กูจัดเต็มกูจัดเต็ม กูจัดเต็มกูบอกเลยว่าคนไทยกูจัดเต็ม มาเลย เป็นควยเลยแล้ว เฮ้ยมันเดินผ่านกูไปได้ยังไงวะ มึงเดินผ่านกูไปได้ยังไงมึงเดินผ่านกูไปได้ยังไง กูถามว่ามึงเดินผ่านกูไปได้ยัง เป็นควยอะไรแว่นไอ้เหี้ย มันเป็นควยอะไรแล้ว ปาร์ตี้คน อย่างชอบล้มไปสาม ล้มไปสามมันเจี๊ยบ นอนไว้ก่อนมีลุกเองก็ลุกขึ้นมา แล้ววิ่งกลับไปรักเพื่อนจัด อันนี้ มานี่มานี่นอนหมดเลย นอนหมดเลย แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรเยอะ คนไทยคนกันเองก็จัดเต็มเลย ไม่มีอะไรมากมาย แตก แค่นั้นเอง แฟมจัด เจเจ อย่าเลอะเทอะอย่าเลอะเทอะ แว่นมา แว่นต้องไปไกลหน่อยนี่แม่งมีหมา ดิ้นเยอะไอ้สัตว์ดิ้นเยอะดิ้นเยอะเลอะเทอะไอ้สัตว์ ยังจะกล้าดิ้นอีก กูถามใจมึงดูหน่อยดิ เลอะเทอะไอ้สัตว์เลอะเทอะปาร์ตี้คนไทยกูอยากชอบ หวยอะไรละแว่นหวยอะไรละแว่น อย่างชอบ หวานเจี๊ยบ